มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกนะครับ วาระหนึ่งนะครับ ที่เฮาได้มาตุ้มมาโฮมกันนะครับ เฮาเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีนะครับ ที่มีกิจกรรมนะครับ มีงานสำคัญ เฮาก็มาตุ้มมาโฮมกันนะครับ สิ่งที่มันผ่านนะครับ สิ่งที่บ่สามารถฉุดรั้ง เหนี่ยวรั้ง หรือดึงไว้ก็คือเวลานะครับ เวลามันผ่านไปเร็วอีหลีนะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ย ความรู้สึกเหมือนเฮาเพิ่งจัดงานปีใหม่ปีกายผ่านมาบ่กี่มื้อนะครับ มาฮอดมื้อนี้เฮาก็ได้จัดงานอีกแล้วนะครับ ยอมรับเวลานี่มันผ่านไปเร็วอีหลีนะครับ แต่ว่าเวลาที่ผ่านไปจั่งใดก็บ่สามารถที่เฮ็ดหยังพวกเฮาได้นะครับ ก็มื้อนี้ก็เป็นสิ่งบ่งบอกอยู่แล้วว่านะครับ พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนที่มาตุ้มมาโฮมอยู่นี่ ถือว่าแต่ละคนแต่ละท่านก็มีสุขภาพนะครับ เข้มแข็งแข็งแรงทั้งนั้นนะครับ ถึงได้มาตุ้มมาโฮมมาร่วมงานนะครับ ในมื้อนี้ได้นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ต้องยกความมุ่งมั่นตั้งใจนี่ยกให้พ่อผันนะครับ เพราะว่าลาวตั้งใจเต็มที่นะครับ ฮู้ว่าลูกหลานสิมาตุ้มมาโฮมกันปีที่แล้ว ลาวเตรียมพร้อมเตรียมตัวก่อนหมู่เลยนะครับ โทรหาหมอประจำตัวนะครับ มาดำเนินการด่วนว่าซั่นว่า แต่ว่าหมอลาวแห้ง <laughs> เมาแห้งไปหน่อยนะครับ จัดยาผิดสูตรให้ลาวนะครับ เลยผิดพลาดไปหน่อยหนึ่ง ปีนี้ลาวสั่งปลดหมอไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่เอาแล้วลาวว่า <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าพร้อมเพรียงเฮียงหน้านะครับ นะ มาตุ้มมาโฮมกันนะครับ เขาว่านะครับ การที่เฮามาร่วมกันในญาติพี่น้อง มาตุ้มมาโฮมนะครับ ได้กินข้าวเว้านัวหัวม่วนกันนะครับ มันเป็นการต่ออายุวัฒนะ ต่อแบบใดเดี๋ยวให้หมอเขามาอธิบายก็แล้วกันนะครับ แต่จั่งใดนะครับ ก็ขอให้นะครับ มาครบจั่งซี้นะครับ ทุกปี ปีหน้าปีต่อไปก็ให้มาครบนะครับ มาโฮมกันจั่งซี้นะครับ ตลอดไปนะครับ ห้ามขาด ห้ามหายไปไสนะครับ หายไปไสบ่ได้นะครับ ห้ามหายนะอาจารย์เนอะ ห้ามหายไปไสนะครับ ผมบอกไว้เลยนะ ตอนนี้นะครับ ประกาศไว้เลยนะครับ นะ ตายยังบ่ได้ดอกนะ หนี้ยังหลาย ตายยังบ่ได้ สู้ไปซะก่อน <laughs> หนี้ยังหลายอยู่ <laughs> หนี้ยังหลาย ตายยังบ่ได้เด้อ สิบอกให้ จั่งใดก็ห้ามขาด